เดตเทคนิคดูแลแผลเป็นนูนคีลอยด์ด้วยการใช้ Tixel ThermoMechanical Ablation Device ที เอ็ม เอ สวัสดีครับหมอรุจครับ มีเทคนิคในการดูแลแผลเป็นนูนคีลอยด์ตัวใหม่ ค่อนข้างเกือบล่าสุดในประเทศไทยตอนนี้นะครับ คือการใช้ Tixel นะครับ Tixel เนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ที่ไม่ใช่เลเซอร์นะครับ ไม่ใช่คลื่นอัลตราซาวด์ไม่ใช่คลื่น อาร์ เอฟ นะครับ เป็นนวัตกรรมซึ่งมีมาสักระยะในต่างประเทศแล้ว ที่อเมริกา ยุโรป ออสเตรเลีย สิงคโปร์ อะไรเนี่ยนะครับ ก็มีการใช้แล้ว เขาคืออะไรนะครับ กลไกของเขาคือการใช้ thermo นั่นเอง thermomechanical คือ thermo ก็คืออุณหภูมิความพลังงานความร้อนนะครับ โดยจะใช้หัวทิปที่เป็นไทเทเนียมนะครับ จะเป็นลักษณะพีระมิด เก้าคูณเก้า แปดสิบเอ็ด อันนะครับ ซึ่งจะสร้างพลังงานความร้อนได้ที่ สี่ร้อย องศาเหมือนกับเลเซอร์เลยนะครับ แล้วหัวเขาเนี่ยจะตึกลงไปสัมผัสกับผิวหนังในบริ บริ ระยะเวลาที่สั้นมาก ดังนั้นเนี่ยก็จะ transfer พลังงานลงไปที่ผิวหนังได้ ซึ่งกลไกหลักๆของเขาจะมี สอง อันนะครับ Dual Effect คือ ไทเทเนียมทิปเนี่ยซึ่งจะไปทำให้เกิด stratum corneum เนี่ยนะครับ มันถูกความร้อนทำให้แห้งไปนะครับ ทำให้เกิด coagulate tissue หรือที่เรียกว่า small coagulation necrosis area ซึ่งจะเป็น ต่างกับเลเซอร์เลย เลเซอร์จะทำให้เกิดทิชชูตายเยอะ แต่เนี้ยจะเกิดนิดเดียว ผิวหนังที่ใต้ชั้น stratum corneum นะครับ จะเกิดมีเขาเรียกว่า dehydrate คือเหมือนกับโดนดึงน้ำออกไปนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย จะเป็นจุดเด่นของเขาคือเมื่อโดนดึงน้ำออกไปแล้วเนี่ยนะครับ เวลาเราทาสารต่างๆเนี่ยนะครับ สารที่ละลายในน้ำไม่ว่าจะเป็น growth factor exosome อะไรต่างๆ ก็จะดูดซึมได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เหมือนกับเป็นการเพิ่มการดูดซึมของสารที่เราจะใช้ในการรักษา ไม่ว่าจะเป็น หลุมสิวแผลเป็นนูนคีลอยด์ต่างๆ ซึ่งในการรักษาแผลเป็นนูนคีลอยด์เนี่ยนะครับ ก็มีการศึกษาเกี่ยวกับการใช้พวกการทาเพิ่มการดูดซึมของพวกยา เช่นสเตียรอยด์ ไฟว์ เอฟ ยู หรือว่ารักษาสิวก็คือการใช้พวก เอ แอล เอ อะลา เอา ตัวนี้นะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับเลเซอร์คือว่า จุดเด่นของเขาคือ เลเซอร์เนี่ยเขาจะต้องปล่อยความยาวคลื่นที่ specific ไปจับกับ chromophore นะครับ ดังนั้นเนี่ยบางทีใน fractional ซี โอ ทู เนี่ยจะจับกับน้ำ ซึ่งบางทีก็จะทำให้เกิดรอยดำ พี ไอ เอช ขึ้นมาได้ แต่ตัวของตัว Tixel เนี่ยนะครับเขาจะปล่อยพลังงานความร้อน ซึ่งมันจะกระจายไปในทั่วทุกทิชชู ดังนั้นเนี่ยจากการศึกษาเนี่ยพบว่าไม่ค่อยเกิดรอยดำหลังการรักษาในการที่เอามาใช้รักษาแผลเป็นนูนคีลอยด์นะครับ โดยเฉพาะแผลเป็นนูนคีลอยด์ที่มีลักษณะใหญ่เนี่ย บางครั้งเนี่ยการใช้การฉีดยาเนี่ยอาจจะเจ็บเกินไปนะครับ ก็ใช้เป็นตัว Tixel เขาจะปล่อย สอง กลไกก็คือ หนึ่ง คือใช้พลังงานของเขาเนี่ยทำให้เส้นใยแผลเป็นนูนคีลอยด์เนี่ยเรียบขึ้น แล้วอันที่สองก็คือ การที่เหมือนเพิ่มการดูดซึม ดังนั้นเนี่ยเทคนิคที่หมอใช้เนี่ยหมอจะใช้ ตัว Exosome นะครับทาหลังจากการทำ Tixel ก่อน แล้วก็ใช้ตัว Exosome รวมถึงการใช้ตัวยาต่างๆที่ช่วยรักษาแผลเป็นนูนคีลอยด์นะครับ ซึ่งตัว Exosome เนี่ยหมอก็จะใช้เทคนิคคือตัว Electroporation ซึ่งผลักตัว Exosome ให้ลงไปในผิวได้ดียิ่งขึ้นนะครับ นอกจากนี้ก็จะช่วยผลักตัวยาต่างๆลงไปช่วยให้แผลเป็นนูนคีลอยด์ที่แข็งเนี่ยหนึ่งคือขนาดเล็กลง สอง ความนูนแข็งดีขึ้น สาม ความแดงดีขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีในการดูแลรักษาแผลเป็นนูนคีลอยด์ที่น่าสนใจ มากเลยทีเดียวนะครับ คือพลังงานของตัว Tixel เนี่ยมันทำให้เกิดพลังงานปล่อยพลังงานลงไปทำให้พวกเส้นใยการสร้างคอลลาเจนเนี่ยมีการจัดเรียงตัวที่ดีขึ้น สอง สร้างเส้นใยคอลลาเจนที่ดีขึ้นนะครับ สาม Exosome เนี่ยก็เพิ่มการดูดซึมของ Exosome ซึ่ง Exosome เนี่ยก็จะไปเกี่ยวข้องกับ ทั้งการหายของแผลระยะแรก อันที่สองคือการที่ เส้นใยคีลอยด์ ต่างๆเนี่ยผลิตคอลลาเจนเป็นอีกชนิดหนึ่งที่ มีลักษณะดีขึ้นทำให้ลักษณะแผลเป็นเนี่ยเรียบลงแล้วก็ความแข็งความแดงต่างๆเนี่ยดีขึ้นได้นอกจากการรักษาแผลเป็นนูนคีลอยด์แล้วนะครับ ตัวเครื่อง Thermomechanical Ablation Device เนี่ยหรือว่า Tixel เนี่ยนะครับก็ยังสามารถใช้ในการดูแลปัญหาผิวอื่นๆได้นะครับ มีการศึกษาเกี่ยวกับพวก port wine stain นะครับ พวกริ้วรอยหลุมสิวแผลเป็นรอยแตกลาย หรือว่าการรักษาฝ้าโดยการเพิ่มการดูดซึมหรือว่ารักษาผมร่วงผมบางอะไรก็มีหลายอย่างนะครับ จริงๆแล้วหมอว่าเป็นเทคโนโลยีที่น่าสนใจเลย คือเขาได้ทั้งกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนจากการ ablation ใช่ไหมครับแล้วที่สองคือ การที่เขาเพิ่มการดูดซึมของตัวยา ดังนั้นเนี่ยน่าสนใจทีเดียวเลย แล้วก็มีการศึกษาจากฝั่งศิริราชนะครับ เกี่ยวกับว่าใช้ Tixel ร่วมกับการทาสเตียรอยด์กับเปรียบเทียบกับการฉีดสเตียรอยด์เลย พบว่าได้ผลใกล้เคียงกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยกรณีถ้าเกิดมีคนไข้มีแผลเป็นนูนคีลอยด์แต่ไม่ไม่ไม่อยากฉีดยา หมอก็ว่าการใช้ตัว Tixel หรือว่าเลเซอร์บวกกับ picosecond laser หรือ fractional laser ร่วมกับการทายาเนี่ยนะครับ ก็น่าจะได้ผลดี โดยเฉพาะแผลเป็นนูนนะครับผม หรือว่าแผลผ่าตัดนะครับ นี่ก็เป็น option ในการรักษา หากใครมีข้อสงสัยปรึกษา Facebook หมอรุจชวนคุยนะครับ